สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูค่ะวันนี้นะคะเดินสายมูมาพบหน้าพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะอยู่กับฝนนันทนาศรีมาที่ช่อง YouTube RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวของเดินสายมูที่ฝนหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะแน่นอนค่ะว่าในช่วงสัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็จะได้ยินชื่อของพระราหูนะคะว่าในช่วงวันที่17ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นช่วงของวันที่ราหูได้ย้ายนะคะทำให้มีการไปกราบไหว้พระราหูกันแบบแทบจะแน่นขนาดแทบทุกวัดที่มีพระราหูอยู่เลยนะคะวันนี้ค่ะฝนก็เลยอยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันนะคะว่า หลังจากที่พระราหูเนี่ยย้ายไปแล้วนะคะคนที่ มีปัญหาหรือว่าอาจจะต้องแบบตกในคราวเคราะห์หรือว่าอาจจะมีเคราะห์เกิดขึ้นนะคะเขาจะมีวิธีสะเดาะเคราะห์หรือว่ามีวิธีแก้เคล็ดยังไงค่ะฝนก็ได้รวบรวมนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ด้วยค่ะซึ่งเคล็ดลับการเสริมดวงนะคะของหลังจากที่พระราหูย้ายนะคะวันนี้เนี่ยฝนได้รวบรวมข้อมูลนะคะมาจากโหรวสุวสุวัฒน์นำมาเล่าบอกต่อให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน ในวันอังคารที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญเลยนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางโหราศาสตร์สำคัญค่ะเพราะว่าจะมีราหูย้ายนั่นเองเมื่อได้ยินคำนี้หลายคนก็อาจจะรู้สึกแบบมีความกังวลนะคะเพราะว่าเมื่อไรก็ตามนะคะที่ ประเทศนะคะเกิดความวุ่นวายเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศหรือว่าตัวบุคคลเองส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็มักจะได้ยินคำว่าราหูเนี่ยแหละค่ะเกี่ยวข้องมาอย่างสม่ำเสมอเลยซึ่งราหูย้ายค่ะคุณผู้ชมคะมันหมายถึงว่าการที่ดาวราหูเนี่ยย้ายจากราศีหนึ่งนะคะไปยังอีกราศีนั่นเองซึ่งในการย้ายค่ะเขาจะใช้เวลาย้าย1ปีครั้ง ในการย้ายครั้งหนึ่งค่ะก็จะกลับไปอยู่ในตำแหน่งนี้ทุกๆ18ปีนั่นเอง ในความเชื่อทางโหราศาสตร์ค่ะเขาบอกเอาไว้ว่าราหูหรือว่าพระราหูเนี่ยจะเป็นเทพพระเจ้านะคะแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ภัยพิบัติเลยก็ว่าได้ดังนั้นค่ะเมื่อราหูเนี่ยย้ายไปทับกับลัคนาลัควัยอายุจรของใครก็ตามย่อมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรานั่นเองแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็บอกเอาไว้ด้วยนะคะว่าการย้ายราหูเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเสมอไปเลยนะคะเพราะว่าทุกการเคลื่อนย้ายของดวงดาวไม่เฉพาะแต่ราหูเท่านั้นค่ะ มีผลในทางบวกแล้วก็ทางลบเสมอก็คือก็จะมีทั้งในแง่ดีแล้วก็ในแง่ร้ายนะคะการที่เราเนี่ยได้มีสติมีความรอบคอบแล้วก็มีความไม่ประมาทเนี่ยตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาก็จะช่วยในเรื่องตรงนี้ได้มากทีเดียวค่ะ ในวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะวันที่พระราหูย้ายก็จะส่งผลกระทบโดยตรงแล้วก็โดยอ้อมนะคะกับราศีใดบ้างแล้วก็ราศีต่างๆแต่ละราศีเนี่ยควรจะมีวิธีการตั้งรับยังไงเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะฝนก็เลยนำวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะจากโหรวสุวาสุวัตนะคะมาบอกต่อให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันซึ่งโหรวสุวาสุวัตนะคะก็บอกว่าราศีที่ควรจะไหว้ขอพรจากพระราหูนะคะก็จะมีอยู่4ราศีด้วยกันค่ะจะมีราศีกันราศีพิจิกราศีกุมแล้วก็ราศีมีนนั่นเองค่ะ โดยราศีทั้งหมดทั้ง4ราศีที่ฝนบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะก็จะได้รับผลกระทบจากการย้ายโคจรของราศีของราหูมากที่สุดเลยซึ่งจะส่งผลกระทบนะคะต่ออารมณ์จิตใจแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เข้ามากับกระทบกับชีวิตค่ะก็จะมีด้านลบนะคะมากกว่าก็จะมีแค่ราศีกุมเท่านั้นค่ะที่จะมีด้านบวกมากกว่าด้านลบการที่เราจะไปไหว้ขอพรเทพราหูนะคะก็จะช่วยลดผลกระทบในเรื่องแย่แล้วก็สามารถอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานหรือว่าโชคลาภได้ด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนราศีที่เขาบอกว่าควรจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในช่วงนี้นะคะก็จะคือราศีเมษราศีสิงห์ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะรวมไปถึงราศีมีนด้วยค่ะ ราศีเมษราศีตุลแล้วก็ราศีมีนนะคะจะเป็นราศีนะคะที่ได้รับผลกระทบจากราหูในเรื่องการเงินเนี่ยมาตั้งแต่แบบปีที่แล้วปีก่อนแล้วนะคะแต่ว่าหลังจากที่ราหูย้ายไปแล้วค่ะการเงินของราศีเหล่านี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะก็ควรที่จะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์สมัยค่ะเก็บเงินเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะส่วนราศีสิงห์ราศีกุมค่ะเป็นราศีที่จะเพิ่งได้รับผลกระทบใหม่หลังจากที่ราหูย้ายไปส่วนราศีสิงห์ค่ะจะส่งผลในเรื่องของรายได้แล้วก็การลงทุนส่วนราศีกุมค่ะเขาจะส่งผลในเรื่องของความใจร้อนในเรื่องของการใช้เงินเกินตัวแต่ว่าถ้าหากว่าทำธุรกิจอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะก็จะกลายเป็นมีรายได้ดีค่ะซึ่งทั้งสองราศีนี้นะคะก็ควรที่จะเปลี่ยนกระเป๋าเงินใหม่เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงในช่วงที่ราหูย้ายของปีนี้นั่นเองบอกเลยนะคะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะดีขึ้นอย่างที่โหรเขาว่าไว้เลยนะคะใครที่เกิดทั้งสองราศีนี้นะคะก็ลองเปลี่ยนดูนะคะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงทำไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ส่วนราศีที่ควรซื้อประกันเป็นการแก้เคล็ดค่ะ ก็เป็นราศีสิงห์แล้วก็ราศีพิจิกค่ะสองราศีนี้นะคะ เขาว่ากันว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินจากเรื่องของสุขภาพ การเจ็บป่วยแล้วก็ความไม่แน่นอนในการใช้ชีวิตนั่นเอง ซึ่งการซื้อประกันล่วงหน้าค่ะ เป็นการชิงเสียเงินซะก่อนนะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตานั่นเอง ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้โดยเฉพาะคนที่อายุยังไม่มากนะคะ แต่ว่าก็ทำงานหนัก แล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลาดูแลตัวเองนะคะ ยิ่งเป็นคนยุคใหม่เนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของการทำงานเหมือนกัน จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ไม่มีเวลาการใช้ชีวิตที่ดีนะคะ มัวแต่ทำงาน ทำงาน ทำงานอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นแล้วทั้งสองราศีนี้ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของการดูแลสุขภาพสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะการเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ด้วยการซื้อประกันเอาไว้ก็อุ่นใจเหมือนกันนะคะ มาดูกันต่อนะคะที่ราศีที่ควรจะแก้เคล็ดด้วยการบริจาคเงิน ก็คือราศีเมษแล้วก็ราศีสิงห์อีกแล้วนะคะสองราศีนี้ค่ะจะมีปัญหาในเรื่องของความใจร้อนด่วนได้ ไม่ค่อยจะระมัดระวังอะไรในเรื่องของการใช้เงินนะคะ แล้วก็การสร้างหนี้สินด้วยการลงทุน การแก้เคล็ดค่ะ เขาบอกว่าให้แก้เคล็ดด้วยการแบ่งเงินของเราส่วนหนึ่งเนี่ยนำมาทำบุญสร้างสาธารณประโยชน์ค่ะ ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงนะคะ ที่จะใช้เงินแบบใจร้อนแบบด่วนได้เลยนะคะ และก็ลดความโลภในการลงทุนได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าการทำบุญแบบนี้ค่ะ เขาแนะนำนะคะว่าให้ทำบุญบริจาคกับมูลนิธิหรือองค์กรค่ะ ที่เขามีการรับรองถูกต้องตามกฎหมาย สามารถที่จะออกใบเสร็จหรือว่าใบอนุโมทนาบุญได้ค่ะ ที่เราสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ก็จะเป็นการแก้เคล็ดที่สมบูรณ์แบบทีเดียว ซึ่งการทำบุญแบบโอนเงินช่วยเหลือคนทั่วๆไปนะคะ แบบนี้เนี่ยเขาก็จะไม่นับนะคะว่า เป็นการแก้เคล็ดได้นะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดที่สมบูรณ์หากว่าเราโอนเงินไปแล้ว ผู้รับไม่ได้นำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ ก็ทำให้ผู้ให้นั้นยังทำบุญไม่สำเร็จนั่นเอง ส่วนราศีอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็การแก้เคล็ดดวงชะตาที่ดีที่สุดนะคะ ในช่วงของราหูย้าย ก็คือการวางแผนท่องเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าการที่ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนี้ตามดวงเมืองค่ะ คนที่นั่งออฟฟิศวันหยุดน้อย หรือว่าคนที่ทำงานต่อเนื่องประจำวันแบบว่าไม่ค่อยแบบอยากเปลี่ยนไปทำอะไรไปทำอย่างอื่นเลย ก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายได้ แล้วก็เกิดความผิดพลาดในการทำงานได้ง่ายเหมือนกัน จนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายไปสู่ปัญหาในการทำงานนั่นเองค่ะ วิธีการแก้เคล็ดที่ดีที่สุดก็คือการลางานแล้วก็ไปเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยววิธีนี้เนี่ยฝนเชื่อเลยว่าหลายคนอาจจะตั้งตารอคอยแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนทำกันอยู่แล้วนะคะใครที่ไม่ได้อยู่ในราศีที่ฝนพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าจะต้องทำอะไรเพื่อเป็นการแก้เคล็ดก็ลองลางานแล้วก็ไปเที่ยวกันดูค่ะเพราะว่าการที่เราเดินทางไปในสถานที่ที่แบบใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆมีกลุ่มคนรอบข้างใหม่ๆนะคะงดเสพข่าวจากสื่อโซเชียลซะบ้างนะคะเพราะว่าทุกวันนี้โลกโซเชียลของเราก็มีอะไรแบบมากมายเยอะแยะไปหมดบางทีก็ตามไม่ทันเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเคยทำทุกวันเนี่ยทำไปอย่างอื่นที่แบบไม่เคยลองนะคะแล้วก็ลดละเลิกเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นในทุกวันจากการทำงานซึ่งการไปไหว้ราหูนะคะก็ความจริงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปไหว้ตรงวันที่ราหูย้ายก็คือในช่วงวันที่17ตุลาคมที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวตามทั้งสื่อโซเชียลตามโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆมากมายเลยนะคะว่าแต่ละที่นั้นก็จะมีการจราจรที่ติดขัดมากๆคนก็เยอะมากๆด้วยความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถไปล่วงหน้าก่อนก็ได้หรือในช่วงนี้เนี่ยในช่วงหลังจากที่ราหูย้าย1เดือนนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอยไปไหว้กันก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องไปวันที่ราหูย้ายพอดีค่ะเพราะว่าการบูชาราหูนั้นสามารถทำได้ตลอดเวลาแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย นิยมบูชากันในวันพุธตอนกลางคืนค่ะสำหรับวิธีการบูชาค่ะหากว่าใครอยากจะไปไหว้พระราหูในช่วงนี้นะคะก็ให้เตรียมธูปดำคนละ8ดอกค่ะถวายเครื่องบูชาซึ่งเป็นสีดำทั้งหมด8อย่างหรือหากมีกำลังนะคะก็อาจจะเพิ่มเป็น12อย่างก็ได้ตามกำลังดาวของพระราหูแทนความหมายที่แตกต่างกันไปค่ะไม่ว่าจะเป็นไก่ดำซุปไก่โคล่าเหล้ากาแฟดำเฉาก๊วยถั่วดำข้าวเหนียวดำขนมเปียกปูนไข่เยี่ยวม้าองุ่นแล้วก็ผลไม้ต่างๆที่มีสีดำก็นิยมนำมาไหว้พระราหูกันเช่นเดียวกันซึ่งตามหลักของโหราศาสตร์แล้วค่ะคุณผู้ชมคะพระราหูหรือว่าดาวราหูเนี่ยถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเราทุกคนเลยก็ว่าได้เพราะว่าในดวงชะตาของเราทุกคนค่ะก็จะต้องมีดาวราหูอยู่ในดวงชะตาอยู่แล้วนะคะและเราก็ต้องได้รับอิทธิพลจากดาวราหูทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้ายแบบที่เลี่ยงกันไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกปฏิบัติได้สามารถกำหนดหนักเบาแล้วก็เลือกใช้ส่วนที่ดีของราหูเขาได้เหมือนกันซึ่งการไหว้หรือการไม่ไปไหว้นั้นนะคะล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราทุกคนเท่านั้นค่ะเพราะว่าแก่นแท้ของการไหว้นะคะก็คือการทำให้เรามีสติสามารถรับรู้ได้นะคะว่าดวงดาวกำลังจะเคลื่อนชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นแล้วค่ะการที่เรามีสติมีสมาธิแล้วก็มีความไม่ประมาทค่ะก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตหลังจากนี้ไปนั่นเองส่วนใครจะไหว้หรือไม่ไหว้นะคะก็แล้วแต่ศรัทธาได้เลยอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคนะคะที่ฝนได้รวบรวมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้กันแล้วก็ต้องขอขอบคุณดีๆขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะจากเว็บไซต์ pptvhd36.com นะคะแล้วก็เว็บไซต์ thairath .co.th ที่ให้ฝนได้รวบรวมข้อมูลนำมาเล่าให้คุณผู้ชมติดตามรับชมกันในวันนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้ว ครั้งหน้าจะพาไปมูกันเรื่องอะไรอีก อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ